สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
โอเคครับ ก็เปิดเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห วันนี้แบบตื่นสาย <laughs> มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับใน patch นี้ ก็คือมันจะเป็น patch ย่อยใช่ไหมไม่ใช่ patch ใหญ่ที่ว่ามีตัวละครใหม่เข้ามานะ แต่ว่ายังมีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะ ก่อนอื่นนี่ครับ กล่องจดหมายโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย น่าจะมาจากเจ้าปัญหาแห่งเหมืองใช่ไหม วุ้นสาหร่ายนะครับ โอ้โห บอกแล้วว่าให้ไปตีกันนะครับ ของโคตรดี ได้มา เก้าพัน เพชรแล้วดูนี่ <laughs> ใครตีครบนะครับคุณจะได้ แต่ว่าต้องเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือผมได้ติด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลยนะ ไอ้บอสท่านนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็นเหมืองใช่ไหม ได้ไอ้ลูกแก้วสีส้มนี่มาครับ แร่ฟักทอง อ่ะ หวานเจี๊ยบ โอเค ถือว่าเป็นการแจกอัปเดตที่ค่อนข้างโอเคมากนะ ชื่นใจต่อมานะครับ ไปดูกันในส่วนของกิจกรรมก่อนเลย กิจกรรมเนี่ยคาดว่าไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ มันยังอ่ะเป็น patch เดิมอยู่ตัวละครไม่ได้มีอะไรใหม่ แต่ว่าที่เพิ่มมานี่ครับ อะไรอะเยลลี่วุ้นสาหร่ายนะครับที่เป็นประเด็นหลัก แล้วก็มีแค่เจ็ดวันเท่านั้น มหกรรมแห่งการเหมืองร้อนละอุนะครับ ก็คือเราต้องไปเล่นเหมืองนั่นแหละ อันนี้ลูกเต๋านะ เดี๋ยวค่อยไปทำอะไรวะเนี่ยรวมๆเค้กตูบ อันนี้ผมไม่ได้เล่นเร็วครั้งก่อนนะ ไม่มีเวลาเลยกิจกรรมมันแบบมันมันต้องใช้เวลาเข้ามานะครับ แค่ตีเหมืองก็จะไม่ทันแล้ว อ่ะ ไปดูเหมืองกันดีกว่า มีอะไรปรับใหม่บ้างเอ่ย เหมือนตั๋วใช่ไหม เขาจะปรับเป็นตั๋วสีเขียวๆด้านบนนะครับ ก่อนจะเล่นก็ต้องเช็คก่อน เล่นกับเจ้าเยลลี่วุ้นสาหร่ายในผนึกศึกกำลังสักอย่างนี้นะครับ อ่า โอเค ก็ อืม ยังไงวะเนี่ย refresh refresh รายการ list อาณาจักร นี่ไง ก็เหมือน อืมจัดทีมช่วยกันตีปะ เออ ช่วยช่วยกันตีกับเพื่อนปะ นี่ไง มันจะมีเพื่อนมีอาณาจักรนะครับ เดี๋ยวลองตีเป็นปลุกพลัง อ้าว ตีไม่ได้ไง ต้องอันนี้เหรอ ทำไมมันตีไม่ได้วะ มีผู้เข้าร่วม อ๋อ ผู้เข้าร่วมครบแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง refresh ใหม่ใช่ไหม รอจนครบไปยี่สิบนาที ตอนนี้คือเซิร์ฟมันเปิดได้แป๊บๆไงครับ มันก็เลยทำให้เวลาเนี่ย ยังไงยังจำกัด เอ้ย arena อ๋อ นี่ Arcade Arena นะครับ น่าจะไม่ได้ต่ายในช่วงท้าย อืม แต่ว่ารอบนี้มี Arcade Arena อันใหม่ครับ เดี๋ยวลองดูซิ ก็คือยังเล่นไม่ได้นะครับ จะต้องรอรอบการต่อสู้ แต่คิดว่าการเล่นเนี่ยคงจะเหมือนเดิมแหละ คงจะเป็นการให้เราเนี่ยจัดทีมไปตีนะครับ แล้วก็ทำ damage สะสมเก็บแต้มและรางวัลนี่จะเป็นแบบนี้เลย ดูลองลองดูในอันนี้นะครับว่าได้อะไรบ้าง มีบอกไหม เขาไม่ได้บอกนี่หว่า เออ ไม่ได้บอก list รางวัลเอาไว้นะ แต่น่าจะน่าจะต้องมีแต่ไม่รู้ไปดูตรงไหน มันจะ reset ทุกสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจอะไรว่าไป และใครที่จะเติมนะครับ แนะนำให้ไปเติมกับร้าน Cookie Land Shop นะประหยัดโดนใจสะใจแน่นอนนะ เติมรวดเร็วได้ของดีด้วย ต่อมา หลายคนบ่นกันในเรื่องของอ่าศึก Arcade Arena รอบนี้นะครับ โอ้โหเขาว่าเป็นศึกเทพเจ้า ผมอาจจะมีเวลาดันแล้วแหละ เออก่อนหน้านี้ผมไปธุระมาครับ เลยไม่ได้ดันใน ไอ ดี นี้นะ แต่ว่า ไอ ดี อื่นน่าจะจบประมาณนี้แหละ Elite ไม่ก็ Grand นะครับ อะไรอ่ะ การพบกับกลยุทธ์สมบัติทั้งห้าและการต่อสู้เจ็ดต่อเจ็ด ตัดสินด้วยกลยุทธ์ในการใช้สมบัติต่างๆในการต่อสู้ที่ดุเดือดมากขึ้น ไปคว้าชัยชนะและประกาศศักดาด้วยกลยุทธ์สมบัติทีมสุดแกร่งกันเลยนะครับ โอ้โห เจ็ดตัว ใช่ไหม เจ็ดตัวสมบัติห้าชิ้น เอ้าลองดูกันนะครับ ผมว่าแน่นอนมันจะต้องจัดจากเกรดหายากแหละ เพียวมาแน่นอนครับหนึ่งตัว Shadow เอาไป Burning Spy นะครับ น่าจะต้องมีเอ่อ ผู้ละคีขาดไม่ได้นะครับโนหัวต้องมี นี่ก็จะเป็นห้าใช่ไหม อาจจะต้องมี epic มาแซมหรือเปล่าวะ อ๋อถ้าเอาถึงเจ็ดหรอ ถึงเจ็ดอาจจะต้องมีเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้โห นี่มันศึกเทพเจ้าเลยครับ โคตรบ้าเลยใครแม่งคิดคอนเซปต์นี้วะ เอามาตำราต้องมีและแน่นอนนะครับ ใส่ก่อนเลยตำราหนึ่งชิ้นนาฬิกาขาดไม่ได้นะครับ นกหวีดนกหวีดลงตรงไหนไม่รู้ใส่ไปก่อนพระคุมหมอ พระคุม เอ้าพระคุมไป สมบัติเอ่อผมว่าสมบัติฮิวฮิวนี่น่าจะต้องพระคุมอาจจะไม่ต้องหรือเปล่าวะ ไปใส่เป็นสมบัติที่มันฮิวเบอร์รี่เอาล้างไป เออแบบนี้น่าจะฮิวได้สะใจนะสมบัติห้าชิ้นเป็น ฮิวยื้อฮิวยื้อไปนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวจำลองมาใส่ก่อนผมไม่แน่ใจว่าจัดเซตไหนไว้นะครับ อ๋อ Shadow Milk Shadow Milk หรอ Shadow Milk เล่นเซตนี้ไว้ดิเดี๋ยวไปใส่ cool time คือถอดทาร์ตถอดอะไรไปตีบอสนะครับ ก็เลยทำให้เออมันมันยังไม่ได้ครบถ้วนขนาดนั้น เอ้าก็อยู่นี่ว่ะ หรือว่าเราใส่ผิดทีม ใส่ไปก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็โอ้แป๊บหนึ่งแล้วก็ตัวไหนยังไม่ครบอีกโกชิสไม่มีทาร์ตนะครับ เบื่อมากใน patch นี้คือมันมันใส่ทาร์ตเยอะใส่อะไรเยอะไปหมดทำให้บางทีเราอาจจะดูได้ไม่ครบถ้วนนะครับ อันนี้ใส่ cool time โอ้โห ทุกคนโคตรเอาเจ็ดตัวมันจะตีขนาดไหนวะ รอบก่อนนี่ก็ว่าเดือดแล้วรอบนี้น่าจะเดือดกว่าเดิมนะครับ อืม ทีมน่าจะมาทรงประมาณนี้แหละ จริงๆ อ๋อ ลดความเสียหาย cool time อันเนี้ยยืมใส่ไปก่อน มา ขอแบบเน้นๆ เหลือโกชิสตัวเดียวนะครับ โกชิสใส่ทาร์ตเป็นโจม เป็นคลิดีกว่าไหม เออ เดี๋ยว เดี๋ยวแบบจะได้ไม่ต้องไปแย่งทาร์ตโจมตี มาทุกคนมาดูกัน มีตึงๆคนนี้ไหมเออ คนนี้น่าจะตึงนะครับ โอ้ย มันเป็น มันเป็นสคริปต์อยู่นี่ว่ะ หูย อยากให้เล่นเพราะว่ารางวัลเนี่ยในการไต่มันไม่ได้ยากนะครับ ใน ในระดับแรงเนี่ยมันไม่ได้ยาก แล้วถ้าคุณจบ Elite คุณได้นี่อ่ะ หูย เท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับ เป็นพันนะ ไม่ต้องอะไรมากมาย แค่คุณจบ Grand ไม่ต้อง Grand อะ Elite ห้าคุณได้เก้าร้อยคุณเล่นชิวอ่ะ จริงๆ โหมดนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับ รางวัลคุ้มมาก อ่า ขึ้นมาแล้วเห็นไหมตีไม่กี่ตาก็ขึ้นแล้ว เหมือนคุณมาได้ อ่า ที่รีบิสกิตฟรีๆอ่ะ แค่คุณเล่นรายวันนะครับ เดี๋ยวจะลองตีให้ดูตาหนึ่งโอ้แต่ทีมนี้ก็ มันอาจจะยังไม่ตึงมากไง มันก็เลยไต่มาชิวๆอยู่ เจ็ดตัว อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันทีมนี้นะครับ สมบัติเขาก็จัดมาค่อนข้างเอาเรื่อง Neo A สาม โอ เอ็น นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนจะมีกระตุก เฮ้ย นี่สเปคขั้นสุดนะกระตุกได้ไงวะ แสดงว่าเอฟเฟกต์โคตรเถื่อน <laughs> iPad Pro เอ็ม สี่ นะทุกคน แม่งแสดงว่าต้องปิดเอฟเฟกต์นะ ใครที่โทรศัพท์แบบไม่แรงมากเลยพวกนี้อ่ะทุกคนดูสะดุดไหม อือหือ iPad แรงขนาดนี้มันยังแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยังมองกันกระตุกกระตุกอยู่ แต่อาจจะเป็นที่ปรับความเร็วด้วยแหละ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ เอฟเฟกต์แม่งโคตรอลังการ เอ้า เออ จริงๆ ถ้าเราเสริม Snap ไปสักตัวอาจจะ work นะ อืม เพราะว่า Snap เป็นอมตะอาจจะดึงเกมได้ในช่วงท้ายนะครับ อันนี้เอออยู่ในหัวแล้ว ถ้า Snap แทนอาจจะต้องแทน Dark หรือเปล่า Dark Awake หรือเปล่าวะ เพราะว่า Dark Awake แต่มันก็ยังเก่งอยู่ มันตัดเลือดตัดอะไรได้ใช่ไหม เออ เดี๋ยว เดี๋ยวดูไปก่อน สักระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวทีมมันจะมา อ่า นี่ไง พอเราเล่นปุ๊บ มันจะขึ้นพิชิต อันนี้นะครับ เยลลี่วุ้นสาหร่ายไปดูกันว่าของเราเนี่ยจะเล่นได้ไหม ขอแรงนะครับ ถ้าเรากดขอแรงก็จะ ดึงเพื่อนมาช่วยได้ใช่ไหมครับ มาดูกันว่าจะเป็นประมาณไหน ตั้งค่าทีมเหรอ ทีมผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนนะ เพราะมันมันเก่าแล้ว อันนี้น่าจะเป็นทีม patch สมัยนู้นเลย อ่ะมาลองดูกัน แน่นอนผมขอเลือกเป็นเพียวนะครับ โอ้พอดีเลยได้เล่นโหมดนี้ อ๋อ มันบอกไหมว่า debuff ที่จะมีผลเนี่ยเป็น debuff ประมาณไหน ธาตุแสงเหรอ แล้วความเสียหายได้รับจากธาตุนอกเหนือจากธาตุแสง ธาตุแสงง่ายครับ ถ้ามาธาตุแสงเนี่ยเราพอจะจัดในส่วนของทีมที่เป็นแคมบูเล่มาตีได้นะครับ มันจะมีแคมบูเล่แล้วก็อ่าเจ้า อีกตัวหนึ่งที่เป็นแฟนมันชื่อว่าอะไรวะ เออจำชื่อไม่ได้ตัวหัวแดงๆอ่ะ นี่นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ก็จะมีผลต่อการตีมากๆเลยนะครับ นี่นะ ชื่อว่าอะไร อ่าลินเซอร์ครับลินเซอร์ส่วนใหญ่จะเก่งจะเก่งมากในการเล่นโหมดประมาณนี้ แล้วก็ ดาร์กไหมเออเอาเอาเป็นทีมที่ผมใช้ตีไอ้นั้นติด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยละกัน ตัวฮิวไม่ต้อง จริงๆ ตัวฮิวไม่จำเป็น ตัวฮิวไม่จำเป็นแล้วตัวกลางเอาอะไรดีวะเนี่ย เอาพิษไปใส่พิษไปก่อน นอกเหนือจากธาตุแสงเหรอ อืม อ่ะพิษอีกสักตัวละกัน เพราะว่า damage น่าจะมาจากพิษได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองลอง เอ้าทีนี้มันมันกลายเป็นทีมพิษเฉยเลยใช่ไหม ลองดู มาจากพิษเหรอ อ๋อพอใส่พิษเยอะมันก็จะกลายเป็นพิษสองตัว เมื่อกี้เป็นแสงใช่ไหมครับ อืม ก็ตีได้อยู่นะ เนี่ยมันก็เก็บ stack ไปครับ คือเชือดไประดับมันอาจจะยังไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ นี่นะ เห็นไหม แล้วก็รอ refresh นะครับ จนกว่าจะมีคนใหม่ๆให้เราได้ตีเนี่ย อ่ะ มีคนขึ้นมาเราก็ไปช่วยเขาตีดูนะครับ ว่าเออเราจะทำอะไรได้ไหม รางวัลส่วนใหญ่ค่อนข้างคุ้ม แต่โหมดนี้จะเป็น auto ล้วนนะ ใช่ไหม ผมกดถอด auto ได้ไหมถอดได้หนวดแต่ตอนเดินเนี่ยเราเราจะยังกดอะไรไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับตอนเล่นไอครั้งก่อนครั้งก่อนตอนเดินเราจะกดของได้ กด skill จองได้นะครับ อันนี้เล่นต่อได้ไหม อืม ต้องรอผู้เล่นอื่นอีกห้านาที อ่ะนี่ไง อันไหนที่ขึ้นสีเขียวเนี่ยเราเราเหมือนจะกดเล่นได้นะครับ อืม นี่ไง แต่ต้องต้องรอดูมันรีก่อนเนี่ย รอดูมันรีก่อนประมาณห้านาทีนะครับ โอเค ได้ก็ได้เล่นโหมดนี้พอดีนะครับ อ่ะ กลับไป Arcade Arena อีกสักรอบหนึ่งละกัน อีกสักรอบหนึ่งโอ้เนี่ยเห็นไหม rank มันก็จะขึ้นเองเลยโดยที่ไม่ได้แบบสาหัสอะไร โอเคครับเจอทีมนี้ตึงแน่นอน ขอวัดนะตาสุดท้ายในการเล่นโหมดนี้นะครับ ว่าส่วนใหญ่ตัวละครก็จะประมาณนี้แหละแต่พอเขาใส่ Mystic มากับเพียวเนี่ย มันจะ buff ทับกันหรือเปล่าวะ เห็นไหมอืม เราดูดีกว่านะครับ ไม่มีตัวตายเลย <laughs> โคตรเถื่อน คือตั๋วใบหนึ่งต่อหนึ่ง rank ได้เลย ประมาณ rank สอง rank ได้เลยเลยอ่า ในช่วงแรกนะครับ เพราะว่า มัน มัน chill ช่วงแรก chill อยู่ พอคุณขึ้น elite เนี่ยคุณได้ไอ้นั่นประมาณแปดเก้าร้อยแล้วแม่งคุ้มแล้วแค่นั้นก็พอนะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาผมก็กะเอาประมาณ elite นั่นแหละ เพราะว่าถ้าดัน Grand บางทีอาจจะต้องไปกดซื้ออะไรบางทีเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะแต่ถ้าอ่าไหวอาจจะดันไปถึงขั้นนั้น เพราะว่ารางวัลเนี่ย เป็นพัน เออแค่แต่ว่า Grand หนึ่งคงจะยากแหละ เป็นผมเอาแค่ Grand สามอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ตึงมือนะครับ Grand สอง Grand สามเนี่ยต่างกันแค่ห้าสิบเอา Grand สามพอ หรือไม่ก็ elite ไม่น่าเกลียดนะครับ elite หนึ่งอะไรพวกนี้โอ้โห chill เลย อ่ะไปสุดท้ายทิ้งท้ายไป การเล่นก็เป็นประมาณนี้นะครับ หลักๆ ที่อัปเดตมาก็จะเป็นตีวุ้นอ่าแล้วก็อันนี้แล้วก็ในส่วนของการไล่จับเจ้าตูบนะครับ เจ้าตูบผมว่าไม่น่ามีอะไร เล่นกันตามสไตล์ครับ เล่นเป็นโหมดเกมแบบผ่อนคลายสมองนะ ใครชอบสไตล์นั้นก็ไปลองดูอ่ะอีกอย่างที่สนใจจะเป็นในเรื่องของอ่าตัวละครอ่ะเช็คให้ไม่น่ามีตัวใหม่เข้ามานะครับ แต่ว่าที่มันจะมีมาก็คือตรงนี้ครับ นี่ร้านคริสตัลอัปเดตไม่ได้บีให้เราซื้อแยกนี่หว่า โอ้โห คิดว่าจะซื้อแยกได้ ดังนั้นใครเป็นสายซื้อแยกตอนนี้อดนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งไมเลทมีเพิ่มไหม ไม่ใช่ patch ใหญ่ อืม ล่าสุดยังเป็นหมื่นลี้สีทองแล้วก็สีส้มอยู่นะครับ ไม่ได้มีอะไรใหม่เป็นพิเศษใน patch นี้นะ คิดว่าอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยจะมาประมาณวันที่อ่าวันนี้วันที่สามสิบประมาณวันที่หกเดือนหน้า ไม่ก็เจ็ดเดือนหน้า ดูจากตู้ประมาณเจ็ดแหละเจ็ด เจ็ดหรือไม่ก็แปดนะครับ ประมาณนั้นเลย อาจจะมีช่วงเวลาที่เขาปิดเซิร์ฟนะครับ ที่เหลือก็เป็นกิจกรรมยิบย่อยนะครับ คุณจะต้องรอวุ้นเนี่ยมันงอกมาแล้วก็ไปไล่หวดกันนะครับอู้ได้ท้าด้วย อันนี้อยากให้ตีนะ เพราะว่าถ้าตีจนครบเนี่ยคุณจะได้ผลึก อันนี้อีกเจ็ดร้อยเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ยังไม่รวมจากส่วนอื่นด้วย ดังนั้น คุณก็จะได้การันตีง่ายขึ้นนี้ด้วยนะอาเขตอารีนาครับ ถ้าตี สี่สิบ ครั้งเนี่ยเหมือนคุณได้อ่าที่สุ่มผู้ใดคีเพิ่มอีกประมาณเกือบพันเลย ดังนั้นไม่ต้องพลาดเด็ดขาด ถ้าพลาดไปนี่เศร้าใจนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าละกัน วันนี้ก็เป็นอัปเดตย่อยมาเล่นแก้เบื่อกันเนอะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ